ครับ อันนี้ใหม่ๆเลยครับอู่วอร์ตรังเสร็จใหม่ๆเลยครับคันนี้ เหมือนเดิมยางเหมือนเดิมเหมือนเดิม ครับเหมือนเดิม ก็ระบบเบรกปรับตั้งได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พวก เอาเปิดไฟดิ เอาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายดิ สว่างแน่นอนครับเอาเลี้ยวขวา เราไปดูข้างหลังกัน ซ้าย เอาอย่าเบรก โอเค นะก็ข้างล่างเป็นเพลาท้ายนะครับเป็นเพลาท้าย ระบบเบรกอะไรใหม่หมดเป็นเพลาท้าย เหมือนรถกระบะทั่วไป นะครับเหมือนรถกระบะทั่วไป ส่วนยางก็ใหม่ ไม่เอี่ยมๆเลยครับเพิ่งออกจากบ้านเมื่อกี้ออกจากร้านกระทะเหล็กอะไรใหม่หมด ครับท่อเสียเป็นท่อสูตร ดิโต้เลยนะกำลังดี ก็ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมทุกคัน มีเบรกมือ มีเบรกมือ ครับสำหรับจอดล็อกนิ่ง ครับ อันนี้ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ว่างนะ ไฟเกียร์ว่างจะขึ้นสีนี้ นะครับ เอาวิ่ง เพลากลางนะครับเพลากลาง เพลากลางทุกตัวเพลากลางหมดเลย มีอาจารบีได้นะครับอาจารบีได้ ระบบเบรกอาจารบีได้หมดทุกตัว ยาวครับใช้ยาว วิ่งปกติเดินหน้า ถอยหลัง ถอยหลังสโลว์ เดินหน้าธรรมดา เดินหน้าสโลว์ โอเคเดินหน้าธรรมดาวิ่งยาวเลย โอเค ไปหน้าธรรมดาแค่1 2 3อันนี้รอบได้นะ2 3ได้ต้นได้ปลาย นะ4วิ่งได้70-80อะครับวิ่งได้ประมาณ70-80ได้แต่ว่าผมว่าอย่าไปฝืนมากเพราะว่าพวกหลอมโลพวกเนี่ย เราออกแบบมาสำหรับบรรทุก มีเต่ากระต่ายให้เลือก นะครับ วิ่งปกติ วิ่งปกติได้ครับปกติได้และนั่นคือวิ่งกับ4กับ วิ่งกับ2ไฮ นะครับวิ่งกับ2 high มันจะวิ่งกับ2 low ได้ด้วย เวลาเราใช้งาน นะครับ เวลาเลือกใช้งานเอา มีเบาะพิงนะครับ มีเบาะพิงหลัง กันกระแทก เหมือนกัน เหมือนกันเหมือนทุกคัน มียางกันฝุ่นได้เหมือนเดิม นำรถมาทำครับนำรถมาทำ ค่าต่อ ค่าเราต่อนะครับ55,000 บาท ได้สภาพนี้เลยความสวยงาม เหล็กทุกชิ้นใช้แบบน้ำนะครับกาวไนท์สีใช้สีพ่นรถยนต์ นะครับเกือบเลยก็เรียบร้อยมาเลยครับ ไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยวมีแสดงสถานะความสว่าง ไม่ผิดกฎหมายเรื่องการขับบนถนนไม่มีตำรวจจับแน่ว่าไฟไม่สว่างนะครับ คันนี้พร้อมส่งอีกคันหนึ่งไป อำเภอกันตังจังหวัดตรังครับ ขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับที่ติดตาม